ครับ สวัสดีครับ ผมนายกิติศักดิ์เข้าคลอง วันนี้ผมเอาพระพิมพ์พระประธานอู่ทองนะครับ เอามาลงให้กับ เอฟ ซี ได้ประดับรับชมนะครับ พระนี้ปลุกเสกโดยท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีวัดระฆังนะครับ ทำไมถึงเรียกว่าพระพิมพ์ประธาน เพราะว่ามีเส้นนิสินะเห็นไหมครับ อยู่ข้างล่างนี่ครับ เห็นไหมครับ คดๆนี่ครับ เห็นไหมครับ งอมานี่ติดชิดด้านในครับ ชิดด้านในครับ นี่ครับ แล้วก็เป็นพระพิมพ์ประธานอู่ทองก็คือมีเส้นชายจีวรนะครับ แล้วก็มีพระพักตร์ พระพักตร์ใหญ่ครับ จะใหญ่โตนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ แล้วมีพระกันลางๆครับ สวยงามครับ พิมพ์นี้ครับ นะครับ พระพิมพ์นี้ก็เป็น เป็นเนื้อครับ เนื้อผงกิต กิตติยาคมนะครับ คือเป็นผงวิเศษนะครับ หรือผงพุทธคุณทั้งห้า ล้วนๆนะครับ เป็นพระสมเด็จที่มีอานุภาพแห่งพระพุทธคุณ มีพุทธคุณที่สูงมากนะครับ นะครับ และมีการสร้างครับ จำนวนมากนะครับ เพราะว่าท่านสร้างเนื้อนี้ครับ เนื้อนี้มีหลายพุทธศิลป์ มีหลายพุทธศิลป์ แล้วก็มีหลายพิมพ์หลายบล็อกนะครับ แม้แต่พิมพ์เดียวนี้ครับ พิมพ์เดียวนี้ก็มีหลายบล็อกไม่พิมพ์นะครับ เพราะที่นี่เรามีตัวอย่างนะครับ นะครับ แต่ว่าที่นี่เราไม่มีเยอะนะครับ เราก็พูดถึงตามหลักการสร้างพระนะครับ เพราะว่าเรามี มีหลายพุทธศิลป์นะครับ คือมีหลายพิมพ์นะครับ แล้วก็คือมองแล้วว่าต้องสร้างกันเยอะนะครับ เพราะว่าพระสร้างกันครั้งหนึ่งเขาก็สร้างไม่ต่ำกว่าหนึ่งธรรมขันธ์ แปดหมื่นสี่พัน องค์นะครับ แล้วก็สร้างครั้งหนึ่งก็ไม่ใช่จะสร้างเนื้อเดียวนะครับ ใน แปดหมื่นสี่พัน องค์เขามีหลายเนื้อนะครับ มีหลายเนื้อ มีหลายวรรณะ หลายวรรณะคือหลายสีนะครับ แล้วก็พิมพ์หนึ่งก็มีหลายบล็อกไม่พิมพ์อีกนะครับ นะครับ ต้องเข้าใจครับ อย่างเนื้อ เนื้อผงพุทธคุณเนี่ยครับ ก็คือมีหลาย หลาย หลายพุทธศิลป์ หลาย หลายพุทธศิลป์นะครับ นะครับ หลายจะไม่เหมือนกันนะครับ มีหลายพุทธศิลป์นะครับ แล้วก็พุทธศิลป์เดียวก็ไม่เหมือนกันอีกครับ เพราะคนแกะไม่เหมือนกัน คือแกะมาหลายบล็อกนะครับ ต้องเข้าใจนะครับ นะครับ พระ พระสมัยก่อนเขาไม่สร้างน้อยนะครับ เพราะทำไมรู้ เพราะที่นี่บ้านเราเป็นบ้านนศิลป์พิพิธภัณฑ์เป็นศูนย์เรียนรู้ของสมเด็จโตนะครับ นะครับ แล้วที่นี่ก็ไม่มีการซื้อขายด้วยนะครับ นะครับ แล้วพระนี้เราก็ได้ผ่านได้นำเอาไปตรวจไปสุ่มเนื้อนี้ไปตรวจนะครับไหมครับ ด้วยเครื่องที่ได้มาตรฐาน ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง นะครับ มีใบรับรองมาตรฐาน ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง นะครับ แล้วก็มีค่าออกมามีซิลิคอน มีซิลิคอนมาตรฐาน หกสิบเอ็ดจุดศูนย์สามศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วก็แคลเซียม สามสิบแปดจุดสองห้าสามศูนย์ นะครับ แล้วก็ค่า ค่าที่ออกมาที่ ที่หาชมยากคือเป็นค่า อ่า เป็นแร่ธาตุแฝงนะครับ ที่อยู่ในดินครับ นะครับ มันจะไม่เหมือนของลอกเลียนแบบนะครับ นะครับ พวกนี้จะหา หาไม่มีของเลียนแบบจะไม่มีครับ นี่ครับ ดูครับ นี่ครับ นี่ครับ ก็คือเป็นพระที่แท้สากล คือมาตรฐานตรวจด้วยเครื่องที่ได้มาตรฐาน ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง นะครับ แล้วก็ได้สุ่มเนื้อนี้ไป ไป ไปประกวดคนในคนหมู่มากก็ได้รางวัลที่หนึ่งนะครับเขาบอกว่าเนื้อนี้เป็นเนื้อที่หาชมยากแล้วเดี๋ยวนี้เพราะว่าเปราะมากครับเป็นผ้าที่เนื้อเปราะ เปราะมากเพราะเขาเป็นดินเป็นดินพุทธคุณเป็นเนื้อผงพุทธคุณคือใช้ใช้ดินสอพองนะครับนะครับ แล้วก็ ผ้าในเนื้อนี้ครับก็คือไม่มีมันวาวนะครับเพราะว่าไม่มีมันวาวนะครับเพราะว่าเขาเป็นจะเนื้อด้านๆแห้งๆนะครับเนื้อด้านๆแห้งๆนะครับแล้วก็ส่วนผสมของเขาก็คือใช้ กล้วยสุกนะครับตำครับตำผสมกับ ตำผสมกับไอ้นี่ครับ ปูนดินสอพองนะครับนะครับปูนขาวดินสอพองนะครับแล้วก็ใส่น้ำน้ำน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์คือน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ของท่านนะครับแล้วก็ผสมด้วย น้ำผึ้งเดือนห้านะครับที่มีเกสรร้อยแปดนะครับตำ ตำคลุกเคล้าด้วยการตีนะครับแล้วก็ตำ ตำเป็นแล้วก็มาให้ปั้นเป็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 น เป็นไอ้นะเป็น เป็นก้อนนะครับเหมือนขนมจีนนะครับแล้วก็เอามา มานวดมามาแล้วก็มาถึงมาปั้นเป็นแท่งนะครับถึงก็มาตัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมชิ้นฟักนะครับแล้วมากดลงบล็อกแม่พิมพ์นะครับ แล้วก็ตอนที่ผสมแล้วก็ในส่วนผสมของท่านก็จะมีพวกอ่าบางองค์ก็มีเนี่ยครับผงดาวกระจายสีเหลืองๆช็อกเหลืองนะครับผงดาวกระจายนะครับแล้วก็จะมีบางองค์มีเกศานะครับมีเส้นเกศาของท่านด้วยนะครับบางองค์ก็มีดินสีของท่านด้วยนะครับนะครับ ก็คือดูครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราองค์นี้เราจะสโคปมาจะมีอะไรที่เราให้เราเห็นนะครับแล้วก็จะมีการเปลี่ยนแปลงของกายภาพของของพวกแคลเซียมแคลไซต์ตกผลึกเป็นซิลิคอนนะครับอยู่ในเนื้อครับดูด้วยตาเปล่าไม่เห็นนะครับเราต้องสโคปดูนะครับนะครับเดี๋ยวจะลงให้ดูนะครับ แล้วผ้านี้ก็คือ ท่านก็ได้นำอ่า อ่า ท่านก็ได้นำไอ้ อะไรนะที่ท่านบอกว่าไอ้ใช้ ใช้ไอ้ผงช็อกช็อกไอ้ช็อกดินช็อกดินสอพองครับเขียนอักขระนะครับลงในกระดานดำท่านครับเขียนอักขระลงในลงเขียนเขียนอักขระเลขยันต์นะครับลงในกระดานดำด้วยดินสอมหาชัยหรือดินสอสอดินสอพองนะครับแล้วท่านก็นั่งเจริญภาวนากำกับไปด้วยนะครับจำนวนห้าครั้งนะครับก็คือครั้งที่หนึ่งก็คือผงปัทมังครับก็คือท่านพอเขียนเสร็จท่านก็ ลบลงมาก็เป็นผงปัทมังครั้งที่สองก็เป็นผงอธิเจผงครั้งที่สามก็เป็นผงมหาราชครั้งที่สี่ก็เป็นผงพุทธคุณครั้งที่ห้าก็เป็นผงตีสิงเหนะครับแล้วก็ท่านก็ได้นำผงนั้นมาผสมกับเอามารวมกับ ผงดินสอพองของท่านนะครับแล้วก็แล้วก็มา ผสมกับมาตำกับไอ้ กล้วยสุกนะครับกล้วยสุกแล้วตำผสมกันก็ใส่น้ำน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ของท่านแล้วก็ผสมด้วยไอ้ ไอ้เนี้ยไอ้ น้ำผึ้งเดือนห้าที่มีเกสรร้อยแปดนะครับตำผสมด้วยกันแล้วก็ผสมด้วยผงแล้วก็ผสมด้วยไอ้ผงดาวกระจายของท่านนะครับแล้วก็ บาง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 องค์บางชุดก็ผสมด้วยเส้นเกศาด้วยนะครับเส้นเกศาของท่านแล้วก็มีแร่ธาตุกายสิทธิ์ของท่านด้วยครับแล้วก็มีดินสีบินบินดินสีศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เป็นอะไรนะไอ้ น้ำหมากของท่านครับน้ำปูนกินหมากของท่านด้วยครับผสมเข้าไปนะครับนะครับแล้วบางองค์ก็คลุกด้วยผงแป้งกระจันบางองค์ก็ไม่ได้คลุกนะครับแล้วเนื้อจะแห้งๆขาวๆด้านๆนะครับขุๆนะครับผุๆนะครับคือจะขรุจะกร่อนนะครับเพราะว่าการเวลาต้อง หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ ปีนะครับนึกภาพนะครับเพราะว่าสร้างปี สองพัน สองพันสี่ร้อยแปด นะครับนึกภาพนะครับบางบางบางวาระสร้าง สองสามเก้าศูนย์ ด้วยนะครับนะครับเพราะว่าเนื้อเนื้อเหมือนกันเลยครับนะครับแล้วพิมพ์ก็เหมือนกันเพราะว่าท่านสร้างหลายบล็อกไม่พิมพ์นะครับนะครับ ก็คืออยากให้ เอฟ ซี ได้เคยเห็นได้รู้นะครับนี่คือเป็นเนื้อดินสอพองนะครับเป็นเนื้อที่หาชมยากนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะเอาลงให้ดูสององค์นะครับนี่องค์หนึ่งครับเห็นไหมครับนี่ครับ นี่ครับ ดูครับองค์คือคือการสึกกร่อนจะไม่เหมือนกันครับคือกายภาพไม่เหมือนกันนะครับเห็นไหมครับองค์นี้จะชัดนะครับและจะมีคราบเก่านะครับนี่คือเขาก็มี ด้วยคลุกด้วยผงแป้งกระเจี๊ยจันด้วยนะครับเห็นไหมครับ บางคนก็บอกคลุก ในตำราเขียนว่าคลุกด้วยผงแป้งกระเจี๊ยจันบางท่านก็บอกว่าเป็นเป็นคราบของน้ำน้ำน้ำอะไรนะ น้ำกล้วยครับขึ้นมาครับนะครับเป็นแล้วแต่ คือตรวจสอบออกมาแล้วเราเห็นค่าพวกนี้ครับครับ ค่าของซิลิคอนแคลเซียมนะครับมากเลยครับ สวยงามครับ แล้วดูด้านหลังนะครับ บางมากครับบางเฉียบเลยครับ บางเหมือนเนี่ยครับดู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  พระบางมากครับบางแบบเบามากครับดูครับ เนี่ยบางครับบางมากครับคือบอกว่าถึงว่าพระชุดนี้ก็ถึงบอกว่าพระเป็นเป็นเนื้อบางนะครับเนื้อบางมากครับบางองค์ก็หนานะครับแล้วก็ตัดด้วยตัดด้วยไอ้นี้ครับ ตัดด้วยตัดตอกเลยครับเห็นไหมครับตัดตอกเลยครับตัดไม่ตรงนะครับตัดตอกนะครับบางมากครับ บางมากครับนี่ครับ นี่ครับ ให้ดูนะครับ ถึงบอกไม่เหมือนกันครับเห็นไหมครับจะไม่มีเหมือนกันละครับนะครับไม่ใช่พระโรงงานครับถ้าพระโรงงานมันเหมือนกันเลยครับนะครับ ครับเดี๋ยวดูภาพรวมนะครับเราให้ดูภาพรวมนะครับ มีมีคราบ ผงแป้งกระแจะจันด้วยครับเคลือบทางด้านนอกนะครับมีครับ นี่ครับ เพราะพระโบราณนะในตำราเขียนเลยก็ต้องคลุกด้วยผงแป้งกระแจะจันเพื่อเพราะว่าเป็นปูนปูนขาวปูนปูนสอดินดินสอพองเพราะว่าเขาจะกดเขาจะกร่อนออกมาครับเขาเลย อ่าเคลือบไอ้คือคลุกด้วยผงแป้งกระแจะจันเพราะผงผงแป้งกระแจะจันก็เป็นผงวิเศษนะครับเป็นผงวิเศษนะครับนะครับ นี่เขาจะทาไว้นี่ครับ นี่ครับ ก็เหมือนเวลาถามครูบาอาจารย์นะครับ เวลาเขาเขียนแผ่นยันนะครับ เขียนผ้าผ้ายันผ้าแดงพวกนี้เขาก็จะมีด้วยเสกแป้งก่อนครับ เหมือนพ่อผมนะครับ พ่อผมเป็นลูกศิษย์หลวงปู่เอียวัดบ้านด่าน เวลาลูกศิษย์ลูกหาท่านมาท่านเวลาคนค้าขายไม่ดีมาหาพ่อผมพ่อผมก็เอาให้เขาเอาไปซื้อผ้าแดงมา แล้วก็ดินสอดำมานะครับ แล้วก็แป้งมาใช้แป้งเนี่ยแป้งแป้งแป้งดินสอพองนี่แหละครับ แล้วท่านก็มาทำ คุกกับทากับวิน้ำน้ำน้ำมนต์ของท่านใส่แก้ว แล้วก็เสกคาถาด้วยเสกคาถาเข้าไปนะครับ แล้วก็เอา แป้งดินสอพองเนี่ยครับแล้วก็เอาไปเจิมลงในผ้าแดงของท่านที่เขียนยันนะครับ แล้วก็ปลุกเสกนะครับ แล้วเขา สมัยเด็กๆผมก็บอกว่าคนที่เอาไปใช้เขาบอกค้าขายดีค้าขายดีเขาบอกค้าขายดี และแคล้วคลาดปลอดภัยด้วยนะครับ ทุกวันนี้ผมยังเก็บของแกไว้เลยครับ ตอนนี้พ่อผมไม่อยู่แล้วครับ ถ้าอยู่ก็อายุร้อยกว่าปีแล้วครับ ดูครับนี่คือคราบเก่านะครับ สวยงามครับ นี่ครับดูธรรมชาติไหมครับ นี่คือหลักธรรมชาตินะครับดูครับ สวยงามครับ ประเมินหาราคาไม่ได้ครับ เพราะว่าของนี้มันเป็นของที่หาชมยากแล้วครับในตอนนี้ครับอีกองค์หนึ่งครับนี่ครับ องค์นี้เหมือนกันที่สุดนะครับ ที่ผมเลือกเอามาครับ มีหลายพิมพ์นะครับ หลายพิมพ์มากครับ เรามีอย่างไม่กี่องค์นะครับ คือหลายพิมพ์แต่มีไม่กี่มีมีไม่แบบไม่ใช่ว่ามีแบบพิมพ์นี้มีมีสี่สิบสิบยี่สิบองค์ไม่ใช่ครับ มันไม่มันมีแค่ไม่กี่องค์ครับ คือพิมพ์หนึ่งมีไม่กี่องค์ ก็ต้องใส่ตู้เซฟไว้อย่างดีนะครับพระที่นี่เขาใส่ตู้เซฟ ไว้อย่างดีเลยครับตู้เซฟใหญ่นะครับ เห็นไหมครับที่ผมลงในเคยลงไว้ใน YouTube นะครับ เซฟก็สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับ เซฟใหญ่นะครับ กันขโมยกันไฟกันระเบิดกันไฟกันตั้งเวลา ก่อนจะเปิดต้องใช้เวลาตั้งเวลานะครับ หนักคนต้องยกไม่ต่ำกว่าสิบกว่าคนยี่สิบคนนะครับ นะครับ หนักมากครับเพราะมันเหล็กตันนะครับ กันของออสเตรเลียนะครับดูภาพนี่นำเข้าจากออสเตรเลีย เป็นเซฟเก่าโบราณสมัยก่อนนะครับ ดูครับ สวยงามครับดูครับภาพรวมครับ สวยงามครับเดี๋ยวดูด้านหลังครับ โอ้ดังโป๊กขนาดขนาดเป็นดินสอพองกระทบกันยังดังดังกักเลยครับ คือความแกร่งของเขาครับ แกร่งมากครับ แกร่งมากครับขนาดดินสอพองนะครับ ดูคราบเหลืองคราบเหลืองพวกนี้คราบเก่าครับเนี่ยพวกนี้คราบกรุครับเนี่ยเนี่ย คราบกรุดูครับคราบกรุจะเป็นอย่างนี้ครับ พวกนี้ฟันธงเลยครับ อย่างเงี้ยไปตรวจที่ไหนก็ผ่านหมดครับคราบกรุคราบเก่าโบราณนะครับ นี่ครับดูครับ บางองค์ก็จะมีคราบ ของน้ำมันไอ้น้ำน้ำผึ้งเดือนห้านะครับ จับตัวเป็นก้อนนะครับบางองค์นะครับ นะครับบางองค์ก็มีบางองค์ก็ไม่มีครับ เพราะว่าตอนที่เขาตีผสมผสมกันคือไม่ คือไม่ละเอียดนะครับ ทีนี้ดูองค์นี้ครับ บางองค์เป็นก้อนเลยครับ เป็นก้อนเหนียวๆเป็นก้อนสีน้ำสีน้ำตาลนะครับ อีกองค์หนึ่งนะครับ ลงให้ดูสององค์เพราะองค์นี้คล้ายๆกัน อ่านี่ครับนี่นี่นี่เห็นไหมครับเจอเลยครับ พูดยังไม่เสร็จเลยครับนี่ขึ้นมาเจอเลยครับนี่ นี่คืออ่าคราบเก่าโบราณคือน้ำผึ้งเดือนห้าจะจับตัวเป็นก้อนครับเห็นไหมครับเดี๋ยวผมไปสโคปให้ดูนะครับ บางองค์ก็มีไอ้ไอ้ น้ำหมากนะครับน้ำปูนกินหมากครับสีแดงๆครับแดงๆออกเหลืองๆแดงๆแดงๆส้มๆครับ บางคนมีกล้อง สิบ เอ็กซ์ กล้องเล็กๆก็นึกว่าเป็นเศษพระกำแพงไม่ใช่นะครับเป็นเป็นไอ้พอเราสโคปมาจะรู้เลยครับปูนกินหมากครับปูนกินหมากถ้าคนรู้จักรู้จักคนแก่กินปูนหมากแล้วหกแล้วก็ทำบ้วนไปข้างๆทางข้างถนนนะครับแล้วนะเหมือนกันเลยครับ ครับอันนี้สโคปด้วยกล้อง หนึ่งพันหกร้อย เอ็กซ์ นะครับ ดูนะครับว่าจะสวยขนาดไหนนะครับ ดูภาพรวมนะครับ นี่ครับนี่คือเป็น เนื้อดินสอพองนะครับนะครับ สวยงามมากครับ เรียกเนื้อผงพุทธคุณนะครับที่เรียกกันนะครับ เนื้อผงพุทธคุณนะครับก็จะมีคราบวาวๆนี้ครับ ครับคราบวาวๆครับ นี่ครับคราบวาวๆครับเห็นไหมครับ เนื้อผงพุทธคุณก็จะมีคราบวาวๆนะครับ นี่ครับคราบวาวๆแบบนี้ครับ แล้วจะมีนี่ครับ ดูครับเก่าไม่เก่านะครับดูครับดูความเก่าครับ คือพระพอเราดูด้วยตามันก็ขาวครับพอเราใช้สโคปกล้อง หนึ่งพันหกร้อย เอ็กซ์ นะครับเราจะเห็นเนื้อในครับเห็นไหมครับเขาจะคาบความคราบเก่านะครับดูครับ คราบไหม้ครับหรือคราบไหม้อยู่ในอยู่ในซอกในหลืบและของในในองค์พระนะครับคราบไหม้เป็นสีสีออกน้ำตาลดำๆนะครับนี่ครับนี่คือคราบเก่าโบราณถ้าไม่เข้าใจท่านเข้า Google ว่าคราบเก่าโบราณจะเป็นยังไงคือสีดำสีน้ำตาลเขาจะบอกอยู่ครับนะครับเราต้องเรียนรู้จากของเก่าโบราณแล้วมีการเปลี่ยนแปลงยังไงนะครับเนี่ยเราดูไว้ครับนี่ครับ ดูการเปลี่ยนแปลงครับคือเนื้อข้างบนนี้เป็นผงแป้งกระแจะจันแล้วข้างล่างก็จะเป็นก็จะเป็นเนื้อแคลไซต์แล้วต่อมาล่างนู้นอีกครับที่จะเป็นพวกเนื้อพระนะครับเป็นชั้นๆไปเลยครับเพราะว่าเขา เขาตกผนึกมากครับเพราะว่า ปูนดินสอพองนี่เขาจะขึ้นแคลไซต์ได้เยอะครับแล้วขึ้นไม่เหมือนปูนเปลือกหอยนะครับถ้าปูนเปลือกหอยจะขึ้นเป็นเป็นฟิล์มมันๆวาวๆนะครับขึ้นแตกต่างกันนะครับ ครับ นี่ครับ นี่ครับก็จะเป็นอย่างนี้ครับ นี่ครับนี่เขากร่อนสึกกร่อนนะครับเนี่ยสึกกร่อน นะครับสึกกร่อนเป็นอย่างนี้ครับ นี่การสึกกร่อนของเขาครับ นี่ครับนี่คือพระสมเด็จระฆัง เป็นเนื้อที่ต้องระวังมากครับเพราะว่าเนื้อจะเปราะมากครับเป็นเนื้อที่หาชมยากครับพุทธคุณแรงครับ เอาลงให้ทุกท่านได้มีบุญได้ไหมครับขาวขาวสวยไหมครับนี่ครับ คนมีบุญวาสนาก็ได้ดูครับได้เรียนรู้ศึกษาครับสำหรับคนที่ชอบทางนี้นะครับดูครับดูคราบพวกนี้ครับหรือคราบกุคราบเก่าเป็นอย่างนี้ครับ ก็จะมีความร้อนนะครับจะขึ้นอย่างนี้ครับ เนี่ยความร้อน เพราะว่าในตำราเขียนไว้นะครับภาพปีสองสามเก้าศูนย์ก็ ลงกุฝักลงไว้ฝักไอ คือบรรจุกุเจดีย์สามองค์เจดีย์พระปรางที่วัดระฆังข้างพระอุโบสถพระประธานยีรฟ้านะครับ แล้วต่อมานะครับแล้วก็ได้มีส่วนผสมคือแกะปูนขาวก็มีครับเห็นไหมครับคือชุดนี้คือแกะปูนขาวแล้วก็มีโรยด้วยผงแกะ อ่าโรยด้วยไอ้ผงเหลืองช็อกเหลืองผงดาวกระจายนะครับเพื่อตามตำรานะครับทุกอย่างตามตำราตามคำที่คนโบราณโบราณเล่าขานต่อมาและในหนังสือตำราและหลายเล่มนะครับเห็นไหมครับ คืออย่านอกตำรานะครับแล้วก็มีการเล่าขานกันมาครับ นะครับไม่ใช่เราเราเกิดเพิ่งเกิดมาแต่เราไม่เคยเรียนรู้ศึกษาเราก็ไม่เข้าใจนะครับเราก็จะเล่นชี้พิมพ์ให้คนอื่นเขาตามไปด้วยไม่ใช่นะครับเราต้องเรียนรู้จากความเป็นจริงครับจากโบราณนะครับ นะครับอย่างเกงยีนผมที่เล่นนะครับเกงยีนโบราณสมัยก่อนผลิตก่อนสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนะครับก็คือปีคศหนึ่งแปดเจ็ดสาม ถึงหนึ่งแปดเก้าศูนย์เขาใช้ผ้านะครับใยฝ้ายทางตอนใต้ผสมด้วย อินดิโกเฟล่าย้อมด้วยเปลือกไม้เท่านั้นเลยครับแล้วทอใยแล้วก็ทอทำด้วยมือหมดครับด้วย handmade แล้วก็ทอด้วยมือเย็บด้วยมือย้อมด้วยมือนะครับเย็บด้วยมือเย็บลายลายเย็บก็เย็บบิดบิดเบี้ยวครับใช้มือชุนเย็บนะครับคือจักรสมัยก่อนเขาจักมือมือหมุนนะครับจักเหยียบนะครับก็บิดบิดเบี้ยวเบี้ยวไม่ค่อยตรงนะครับ แล้วก็กระเป๋าก็มีกระเป๋าใบเดียวครับมี มี ทุกอย่างเข็มขัดเพนทลอตไม่เหมือนกันสมัยนี้ครับเห็นไหมครับแล้วก็ ทุกอย่างตกแล้วก็สมัยก่อนใช้มือเย็บทุกอย่างครับแล้วต่อมาถึงจะมีหมุดโลหะตอกรีเวตนะครับตอกรีเวตเพื่อเกิดความคงทนนะครับแล้วโลหะสมัยก่อนก็เป็น เป็นทองแดงสมัยก่อนโบราณโบราณครับจะไม่เหมือนโลหะสมัยนี้ครับมีความคงทนมากของเก่าแม้แต่ผ้าเขาย้อมด้วยอินดิโกเฟล่าในใยฝ้ายในเสื้อผ้าในทุกทุกอย่างครับคือมันจะมียางไม้เคลือบ เคลือบใยฝ้ายอยู่ครับจึงทำให้ผ้าเกิดความคงทนพวกมอดพวกพวกมดพวกอะไรแมลงจะไม่มากัดนะครับมาแท้เพราะมันมีใย มีใยมีไอมียางไม้นะครับนะครับถึงบอกของเก่าโบราณเหมือนพระเครื่องสมเด็จครั้งนี้ครับเขาก็มีใยไม้ยามียางไม้มีพวกว่านพวกนี้ครับนะครับมีหมดแล้วครับทุกอย่างเขาจะมีเขามองกันไกลคนโบราณโบราณเขาสร้างอะไรนะครับเราต้องรู้นะครับต้องรู้เพราะผมเล่นของเก่ามาแต่เด็กนะครับ นะครับเกิดมาหกเจ็ดขวบผมไล่เก็บมีดกันแล้วครับของพ่อของแม่ครับทะเลาะกันแล้วครับ <laughs> ไล่เก็บ <laughs> แย่งกันเก็บของเก่าว่าที่บ้านของเก่าเยอะครับนะครับบางคนมีมีมีคนก็ไม่ไม่ไม่เก็บครับเจอของมันมาขายอย่างเดียวครับขายมันสมัยก่อนไม่ได้ขายเราไปแลกแลกขนมขนมไข่จิ้งจกนะครับเวลารถเข้ามาประกาศว่ามีใครมีของเก่ามีอะไรมาแลกขนมไข่จิ้งจกขนม นะครับก็เอาไป เอาไปแลกกันครับ <laughs> อยากกินขนมครับเขาให้มาแค่กำมือเดียวครับบางที่ผานไถพวกอะไรเนี่ยเขาเขาแลกเขาให้เราแค่นิดเดียวครับนะครับสมัยเด็กๆเราอยากกินขนมเขาครับนะ ต้องเข้าใจนะครับ นี่ครับดูเนื้อครับเนื้อเก่าโบราณครับต้องเป็นอย่างนี้นะครับท่านต้องดูเนื้อให้เป็นนะครับนะครับท่านจะไปดูพิมพ์ทรงครับ นะครับของเก่าโบราณแล้วท่านก็จะได้ของแท้ๆไว้ให้ลูกให้หลานเป็นมรดกตกทอดแล้วก็ต่อไปเนี่ยอนาคตข้างหน้าต่อไปเนี่ยเขาจะมีเครื่องตรวจสอบด้วยหลักวิทยาศาสตร์หลักเครื่องที่เข้ามาตั้งปุ๊บเนี่ยเอาเข้าไปแหย่เข้าไปในเครื่องเนี่ยมันก็จะออกมาเลยว่าของนี้มีค่าหมดมีค่าอายุเท่าไหร่ก็จะออกมานะครับต่อไปนี้ไม่ต้องมานั่งถกเถียงกันครับแต่นี้ก็เริ่มมีแล้วครับมีเครื่องโอโลปัสเครื่องเครื่องเซมเครื่องรถเข้ามาแล้วครับแต่ว่ายังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับต่อไปก็จะเป็นเครื่องที่ได้มาตรฐานนะครับเพราะต่อไปนี้เขามีการพัฒนาทุกอย่างครับมนุษย์เราครับของพวกนี้ไม่ไม่ยากครับไม่ไม่ยากนะครับก็จะมีเครื่องมาตรฐานเพราะค่าของอ่าอย่างในอย่างดินมันตรวจสอบไม่ได้อยู่แล้วครับเขาตรวจสอบพวกหลักธรรมชาติพวกพวกแคลเซียมแคลไซต์นะครับขึ้นมาแล้วก็เป็นพวกพวกคราบไอ้ว่านพวกเกสรพวกพวกเนี้ยพืชไม้ที่ผสมอยู่นั้นนะมันจะออกมาครับมันเหมือนพวกพวกไดโนเสาร์พวกไอ้ ซากพืชซากสัตว์ซากอะไรพวกนี้ครับ มันได้หมดแหละครับนะครับ ต่อไปนี้เครื่องเครื่องวิทยาศาสตร์มันก็จะถูกลงครับเทคโนโลยีก็ถูกลงมาทุกวันเนี้ยทุกอย่างถูกลงหมดเหมือนสมัยก่อนที่ผมขายทีวีนะครับเปิดร้านขายทีวีทีวีเครื่องหนึ่งเครื่องเครื่องสองสามหมื่นสี่หมื่นนะครับ เดี๋ยวนี้เครื่องละสองสามพันก็ซื้อได้ครับไหมครับทุกอย่างเทคโนโลยีมันจะถูกลงหมดครับเห็นไหมครับนี่คือหลักธรรมชาติดูไว้ครับเนี่ย เราต้องสโคปเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงข้างในครับ นี่ครับนี่ครับนี่ครับการเปลี่ยนแปลงข้างในครับเห็นไหมครับถ้าเราไม่สโคปเราจะไม่เห็นสองจุดนี้ครับสีออกส้มอ่าสีออกส้มๆนะครับแล้วก็สีเทาๆเลยครับเห็นไหมครับนี่ครับพวกนี้การเปลี่ยนแปลงของในเนื้อพระนะครับถ้าเราไม่มีกล้องเราก็ไม่เห็นนะครับเห็นไหมครับเราก็จะมองไม่เห็นนะครับ นะครับ อย่างพวกผงดาวกระจายพวกนี้ครับเราก็ต้องดูของแท้เขาจะมันจะไม่เสื่อมสภาพนะครับ ถ้าเสื่อมสภาพมันจะกลายเป็นแคลเซียมแคลไซต์ทันทีเพราะพวกนี้มันเป็นเป็นเป็นพวกดินนะครับนี่ครับจะสดใสอย่างนี้ครับนี่ครับเห็นไหมครับจะสดใสเหมือนสีทองเหมือนทองเลยครับนะครับพวกนี้ครับเป็นอย่างนี้ครับ คือของของโบราณนะเขามีความคงทนนะครับความคงทนนะครับเขาคิดให้เป็นนะครับนี่ครับดูครับ ดูทำไมคนจีนเขาเล่นของเก่าเล่นหม้อไหสังกะโลกเล่นของเก่าโบราณเล่นหยกเล่นอะไรเขาประมูลกันนะครับเขามองต้องไกลๆเขาจะเห็นแล้วเขารู้แล้วครับนะครับนะครับเพราะว่าของเขาดูเป็นครับเขาไม่มาดูพิมพ์ทรงนะครับเขาดูว่าพิมพ์ทรงดูก่อนคือใกล้เคียงแล้วก็ต่อไปดูเนื้อเขาดูเนื้ออย่างเดียวครับ เนี่ยครับดูคราบเก่าโบราณอยู่ด้านในครับเราดูมันดำๆแต่พอโคแล้วคราบดำๆมันมันซึมอยู่ในข้างในแล้วก็การเปลี่ยนแปลงของกายภาพของเนื้อพระก็งอกขึ้นมาทับถมนะครับนี่คือหลักธรรมชาติ คือหลักธรรมชาติจะเป็นอย่างนี้ไม่ใช่ดูเนื้ออย่างนี้ดูพิมพ์ดูเนื้ออย่างนี้ไม่ใช่ครับไม่ได้นะท่านผิดแล้วครับมีเท่าไหร่ก็ไม่เหลือครับ นะครับคือมันใช่อยู่เป็นผ้าแท้แต่ว่าการเวลาไม่ได้ถ้าการเวลาได้มันเป็นยุคต่อไปครับยุคต่อไปก็คือเป็นยุคที่เขาไม่เล่นนะครับนะครับ นะครับ ยุคต่อไปก็คือยุคใหม่ลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเลยครับอย่างพระอันนี้สร้างอย่างยุคนี้สร้างตั้งแต่สองสามเก้าศูนย์ถึงสองสองสี่ สองสี่หนึ่งสี่แล้วต่อไปก็พระก็สร้างมาเรื่อยใช้บล็อกแม่พิมพ์เดิมใช้เนื้อเหมือนเดิมสร้าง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 มาแต่ว่าการเปลี่ยนแปลงของกายภาพของแคลเซียมแคลไซต์ของพวกนี้มันไม่ขึ้นมันขึ้นไม่เหมือนกันนะครับมันขึ้นอยู่ไปตรวจสอบด้วยเครื่องพวกนี้มันก็ขึ้นครับมันขึ้นหมดแต่เราด้วยดูด้วยตาแล้วมันไม่ได้ครับมันขึ้นแต่มันมันการเปลี่ยนแปลงหลักธรรมชาติมันไม่ได้นะครับไม่ได้ก็คืออายุไม่ถึงนะครับเพราะว่าเครื่องมันก็ตั้งไว้อยู่แต่ว่าหลักจริงแล้วมันไม่มันไม่ได้นะครับมันต้องเป็นเป็นพวกนี้ครับ เป็นอยู่ในจุดเล็กๆงอกขึ้นมาแบบนี้ครับพวกนี้ครับนี่ครับถ้าเราสโคปหมดหมดเราก็จะเห็นเห็นทุกจุดครับแต่เราไม่สโคปหมดครับนะครับ นี่ครับนี่คือการธรรมชาตินะครับ ทีนี้เราก็ จะดูด้านหลังนะครับ เนี่ยด้านหลังก็คือนะครับเม็ดพวกนี้ครับ พวกนี้เป็นพระยุคเก่าๆจะเป็นอย่างเม็ดหยาบๆนะครับนี่คือเป็นเขาจะมีแร่ธาตุกายสิทธิ์นะครับถ้าเราไม่สโคปเราก็ไม่เห็นนะครับเล็กมากครับนี่ครับแร่ธาตุกายสิทธิ์นะครับแล้วก็จะมีอันนี้จะคืออะไรครับ อันนี้อันนี้ไม่ใช่แร่ธาตุกายสิทธิ์ครับอันนี้ นี่ครับเป็นเส้นเสี้ยนครับ อันนี้เป็นเส้นเสี้ยนคล้ายๆไม้ครับเป็นถ้าเป็นไม้ก็จะเป็นพวกไอ้นี้ครับเป็นพวก แม่พิมพ์บล็อกไม้ที่ไปเผาไปเผาเสร็จก็เอามาผสมกับพระสมเด็จคลังมาตำนี่ครับนี่เขาจับนะครับเป็นเส้นเสี้ยนนะครับนี่ครับเป็นผงเป็นเป็นผงถ่านนะครับเป็นผงถ่านนะครับ น่าจะเป็นผงถ่านนะครับผงถ่านเพราะเป็นเส้นเสี้ยนนะครับ นี่ครับจะกระจายเต็มไปหมดครับเป็นบล็อกแม่พิมพ์ไม้ที่ว่าท่านท่านบอกว่าอ่าพระของท่านน่ะ ใช้คนใช้ชาวบ้านชาวเมืองออกมามัวฟ้ามัวดินมาช่วยกันกดบล็อกแม่พิมพ์นะครับเพราะฉันสร้าง แปดหมื่นสี่พัน องค์มาช่วยกันแล้วบล็อกแม่พิมพ์ชาวบ้านชาวเมืองก็เอามาแกะแกะกันเต็มเข่งหลายเข่งหลายหลัวเข่งหนึ่งก็หลายหลายหลายร้อยพิมพ์นะครับแล้วก็หลายเข่งนะครับพอแกะแกะเสร็จแล้วก็ชาวบ้านชาวเมืองก็มาร่วมกันเกาะมาเอาเนื้อผงพระกดลงไว้พิมพ์สร้างกันพระกันเพื่อเจริญพุทธศาสนาถึง ห้าพัน ปีแล้วก็ทุกคนก็อยากได้บุญนะครับการสร้างพระมันได้บุญมากครับแล้วก็มีหลายพุทธศิลป์หลายพิมพ์ทุกคนก็กดกดกดกันไปจนบล็อกแม่พิมพ์ไม้ของท่านสึกนะครับสึกสึกทำให้พระบางพิมพ์ที่ยุคต้นๆสึกสึกเห็นไหมครับเนื้อจะไม่พิมพ์จะไม่ลึกแต่ตื้นๆบางๆนะครับก็เลยท่านเลยก็เลยบอกว่าตรงไหนที่ออกมาแล้วคือบล็อกแม่พิมพ์สึกแล้วก็ให้เอาบล็อกแม่พิมพ์ที่ที่ชำรุดเอาไปไว้ในเข่งในหลัวแล้วต่อมาตอนเย็นก็ก็ให้คนเอาไปเผาเผาแล้วก็เอามา เอาไปเอาเอาบล็อกแม่พิมพ์ไปเผานะครับ หลายเข่งนะครับนึกว่าเข่งหนึ่งมันจะกี่ผมเขาบอกว่าหลาย หลายร้อยบล็อกแม่พิมพ์นะครับเป็นพันเลยมั้งครับแล้วไปเผาแล้วเอาผงถ่านแล้วพอผงถ่านเอามาเอามาทำอะไรก็เอามามาเป็นมาผสมกับเนื้อ เนื้อเนื้อพระสมเด็จระฆังยุคนั้นครับนี่ครับเห็นไหมครับเนี่ยคือเนื้อผงถ่านครับนี่ครับเห็นไหมครับ แล้วก็มีมาผสมมีผงใบลานด้วยนะครับนะครับผงใบลานตำก็มีครับผงใบลานเผาก็มีนะครับนะครับนี่ครับสวยไหมครับดูครับในคราบเก่า ถึงบอกว่าพระสมเด็จระฆังในตำราหลายๆเล่มเขียนไว้เลยครับ เจ้าพระคุณท่าน ชาวบ้านชาวเมืองแกะบล็อกแม่พิมพ์มาท่านถึงบอกว่าไม่รักมักที่ชังคือรับหมดนะครับจึงทำให้บล็อกแม่พิมพ์ท่านเยอะมากนะครับนะครับแล้วพอพอมาวันนั้น ก็มีคนมาร่วม ปั๊มพระกดพระเต็มไปหมดนะครับนะครับจนบล็อกแม่พิมพ์สึกจึงได้เอาไปเผาเป็นผงถ่านนะครับนะครับแต่บล็อกแม่พิมพ์ของท่านยัง ยัง ยังมีความศักดิ์สิทธิ์นะครับ ลองลองไปอ่านดูศึกษาดูครับเดี๋ยวจะเข้าใจเรื่องนี้ครับนะครับแล้วมีบันทึกไว้ไว้ในหนังสือเล่มเก่าๆนะครับไม่ใช่พูดกันลอยๆนะครับนะครับ นะครับ แล้วพระของท่านก็สร้างกันหลายวะหลาย หลายเนื้อนะครับหลายเนื้อนะครับเนื้อขาวอมเหลืองเนื้อเนื้อเนื้อข้าวสุกเนื้อกล้วยเนื้อปูนเปลือกหอยเนื้อปูนนะครับนะครับหลายหลายเนื้อครับแล้วก็มีเนื้อเนี่ยเนื้อเนื้อดินสอพองคือเนื้อเนื้อเนื้อผงพุทธคุณเนี่ยครับนี่ครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับถ้าเราไม่สโคปไม่เห็นนะครับนี่ครับนี่ครับ น้ำผึ้งที่ว่าเอาน้ำผึ้งมาผสมนะครับนี่ครับแล้วน้ำผึ้งจับตัวเป็นก้อนนี่ครับเห็นไหมครับนี่คือน้ำผึ้งนะครับจับตัวเป็นก้อนนะครับเห็นไหมครับนี่ครับเนี่ยน้ำผึ้งนะครับคือหลักฐานอ้างอิงชัดเจนเราสืบจนเจอครับเห็นไหมครับนี่ครับนี่น้ำผึ้งนะครับเนี่ยน้ำผึ้งจับตัวเป็นก้อนนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับถึงบอกว่าของของพระสมเด็จคลังนะตรวจสอบได้นะครับตรวจสอบได้หมดตามหลักฐานอ้างอิงจากคนโบราณโบราณเขาบันทึกไว้นะครับนะครับ แต่แต่เดี๋ยวนี้เล่มใหม่ๆก็ไม่มีแล้วนะครับเพราะว่ามันเป็นหนังสือของพุทธพาณิชย์กันหมดแล้วครับนะครับต้องหนังสือสมัยก่อนเขาเขียนมาขึ้นมาเพื่อไปถวายงานศพอะไรพวกนี้ครับแล้วก็เป็นเขียนขึ้นมาเพื่อเผยแผ่นะครับเขาจะมีเขาบันทึกไว้หมดครับนะครับนี่ครับเป็นก้อนอย่างนี้ครับแต่หนังสือถ้าเป็นหนังสือพุทธพาณิชย์เขาจะไม่เขียนนะครับนะครับเพราะเขาจะเขียนของใครของมันนะครับว่ากันไม่ได้นะครับ คือเราต้องหาเราต้องเราต้องมีปัญญาเลือกอะไรที่เราเราต้องศึกษานะครับเราต้องแยกแยะให้ได้ครับดูครับนี่เศษเศษอะไรครับเนี่ย น่าจะเป็นแร่ธาตุกายสิทธิ์นะเหล็กไหลไฟดำนะครับ อ่าน่าจะใช่ครับพวกนี้ครับ เพราะว่าเขาใส่หมดนะครับคือพวกนี้มาใส่รวมทีหลังครับแต่เป็นเนื้อผงพุทธคุณบางคนก็เขียนว่าเนื้อเนื้อผงพุทธคุณล้วนๆไม่ใช่ล้วนๆต้องมีส่วนผสมอย่างอื่นนี่ครับถ้าผงพุทธคุณล้วนๆผสมกับกล้วยมันมันจะไม่เหนียวติดกันนะครับมันจะมากดเป็นพระพระไม่ได้มันต้องมาลงด้วยน้ำอ้อยไอ้น้ำน้ำเพราะน้ำอ้อยเคี่ยวน้ำยุคนี้ไม่น้ำอ้อยเคี่ยวไม่มีน้ำน้ำมันตะอิวไม่มีก็คือใช้ ใช้น้ำผึ้งนะครับน้ำผึ้งผสมแล้วก็มาผสมด้วยผงไอ้พวกเนี้ยผงดาวกระจายพวกหินพวกเนี้ยนะครับจึงทำให้พระมีมีการเหมือนเหมือนเราเทพื้นปูนนะครับเราต้องเอาเทเอาน้ำใส่เอาปูนเอาทรายใส่นะครับเอาหินใส่เยอะๆมันจะได้เกาะกันครับเห็นไหมครับจะได้แข็งตัวนะครับนี่แหละครับเป็นหลักธรรมชาตินะครับ บางคน บางคนพูดพูดไปแต่ไม่ไม่พูดไม่หมดนะครับจึงทำให้คนรุ่นใหม่ๆไม่เข้าใจนะครับต้องพูดให้หมดนะครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับเขางอกขึ้นมามันงอกได้ยังไงครับเห็นไหมครับเนี่ยเขางอกได้ยังไงครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับ งอกขึ้นได้ยังไงครับเห็นไหมครับเนี่ยงอกได้ยังไงครับเนี่ย นี่ครับนี่คือเป็นคราบดินศักดิ์สิทธิ์ของท่านนะครับแล้วก็มีเห็นไหมครับนี่ครับ สวยงามมากครับนะครับมีผงเกศเด่นเส้นเส้นเกศาท่านครับเนี่ยองค์นี้ องค์นี้มีเส้นเกศาเลยครับเห็นไหมครับบางองค์มีเส้นหนึ่งบางองค์ก็ไม่มีครับนี่เส้นเกศาครับเนี่ย เนี่ยเส้นเกศาท่านครับเห็นไหมครับนี่เส้นเกศา เนี่ยเส้นเกศาครับ นี่เส้นเกศาท่านครับเห็นไหมครับ นี่ครับ บางองค์มีเส้นเกศาท่านบอกว่าบางองค์ก็มีเส้นเกศาบางองค์ก็ไม่มีนะครับ นะครับบางองค์ก็มีสองสามเส้นบางองค์เป็นกระจุกเลยครับมีมีไม่เหมือนกันนะครับนี่ครับ ครับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้นะครับครับสวัสดีครับ